เป็นเป็นแบบความต้องการของแม่ก่อนตายก็อยากจะคอยแต่สุดท้ายเขาก็ตายก่อนตอนนี้ก็ตายแล้ว
เหรอ
เพราะว่าเขาไปแอบเขารู้ว่ามีคนจะมาเอาเขาไปให้ใครก็ไปแอบในรถอะไรเงี้ย
ครับ
พอไม่ได้คนที่ห้าปุ๊บก็เอาคนที่สี่ไป ต่อจากผมเนี่ยน้องคนหนึ่งไปอยู่กับหมออีกน้องคนหนึ่งไปอยู่กับเจ้าของโรงงานแต่โรงงานอะไรผมก็ไม่รู้ว่าเป็นโรงงานอะไร
มีน้องสองคนพลัดพรากกันตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า หลังจากพ่อเสียชีวิตไม่แน่ใจว่ารายการอีเต้ยอีจันจะช่วยตามหาได้หรือเปล่า ถ้าเจอกันจะได้คลี่คลายความในใจ พ่อคิดถึงน้องทั้งสองคนตลอดเวลา ตอนนี้คุณแม่ก็เสียชีวิตแล้ว จะเหลือพี่น้องอีกสี่คนที่ยังไปมาหาสู่กัน ครอบครัวของข้าพเจ้ามีพี่น้องทั้งหมดหกคน คนแรกคือจันทราแซ่กิม คนที่สองคือชาญชัยแซ่กิม คนที่สามคือข้าพเจ้าธานีแซ่กิม คนที่สี่ คือปรีดาแซ่กิม คนที่ห้าคือปรีชาแซ่กิม คนที่หกวันเพ็ญแซ่กิม น้องที่พลัดพรากต้องการตามหาคือปรีดาและวันเพ็ญ ผมคิดถึงน้องมาตลอดตั้งแต่วันที่แยกจากกันจนถึงปัจจุบัน ห้าสิบสอง ปีแล้ว โอ้ โทรเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า ขอสายพี่ธานีครับ
อ๋อ อ๋อคุณเต้ยแล้วโอ้โหคิดถึงอยู่พอดีเลย
ทำไมรู้เลยอ่ะ
ก็ผมดูรายการคุณตลอดแหละแฟนก็ดูไปเอ้ยลองดูได้เผื่อเจอน้องผมผมพลัดพรากจากน้องอ่ะสองคน
อันนี้ อันนี้อันนี้เมย์พูดนะ ไม่ใช่น้องเต้ยนะ
อ๋อคุณเมย์เหรออ๋อ
ครับ สวัสดีครับ
ก็เห็นหน้าอยู่สองคนในจอแหละครับสวัสดีครับ
<laughs> พี่ธานีชื่อเล่นชื่ออะไร
ผมจริงๆชื่อจีนมันชื่ออะไรอ่ะ คือสมัยเด็กสมัยนั้นก่อนพ่อเสีย เอาเอาเอาเล่าความกันจุ้งใช้
เดี๋ยวนะพี่พี่ธานีแป๊บนึงนะ
จุ้งใช้แต่ว่า ไม่
ปกติแล้วอ่ะ
ครับผม
เพื่อนเพื่อนเรียกพี่ว่าอะไรก็เรียกธานีใช่ไหม
ใช่ใช่ผมจะใช้ชื่อธานีเนี่ยคนรู้จักชื่อธานีตลอด
อ่ะโอเค พี่ธานี
ครับ
พี่ธานีชื่อจริงนามสกุลอะไรเหรอที่ตามบัตรประชาชนอ่ะ
ครับผม ปัจจุบันนี้คือเลิกกรัน
ไหนชื่อชื่อจริง
เลิกแบบเสียงรอเรือ
ชื่อจริงชื่อเลิกนามสกุลการันเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่ฮะชื่อธานี
อ๋อธานีนามสกุลเลิกการัน
ครับถูกต้องครับ
อ๋อโอเค ปีนี้อายุเท่าไหร่ละครับ
ปีนี้เพิ่งเกษียณเมื่อสิบหกก็หกสิบเต็มถือว่าหกสิบเต็ม
หกสิบปี อยู่ที่จังหวัดอะไรตอนนี้
ครับ ปัจจุบันนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ
โอเค ปกติติดตามอีเต้ยอีจันอยู่แล้วเหรอพี่
ดูโอ้โหดูจนร้องอบร้องไห้โอ้โหมันสะเทือนใจอ่ะ
อ่ะโอเค
มันเป็นอย่างนั้นผมได้บุญได้บุญ
ได้ งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของของพี่ธานีเลย เดี๋ยวพี่ธานีเล่าให้เมย์ฟังหน่อยว่าว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแล้วทำไมเราถึงอยากตามหาน้องสาวอะครับ
ครับผม คือจริงๆอ่ะถ้าในตอนนั้นผมอยู่ประมาณแปดขวบเนาะ
ครับ
ผมอยู่แถวตอกจันสะพานสองอ่ะ
ครับ
ยานนาวา
ครับ
มันมันมันระหกระเหินไปจนถึงปัจจุบันนี้มาอยู่พัทยาเนี่ย
อืมอืมอืม
ในวันนั้นมีหกพี่น้องนะเท่าที่ผมจำความได้
ครับ
พี่คนโตคือ ชื่อจริงไม่กล่าวถึงจะชื่อชื่อปัจจุบันนะ
อืมอืม
แล้วเดิมก็คือใช้แซ่แซ่กิมก่ออิมอกิมเนี่ย
อืม
คนโตจันทาแซ่กิม
ครับ
คนที่สองชาญชัยแซ่กิม
ครับ
คนที่สามคือผมธานีแซ่กิม
ครับ
คนที่สี่ที่ว่าพลัดพรากไปเนี่ยปรีดา
ครับ
คนที่คนที่ห้าคือปรีชาปรีชาไม่พลัดพรากยังอยู่เพราะว่าเขาไปแอบเขาว่ามีคนจะมาเอาเขาไปให้ใครเขาไปแอบในรถอะไรเงี้ยส่วนคนที่หกน้องสุดท้องก็วันเพ็ญ
ครับ อือฮึอือฮึ
วันเพ็ญแซ่กิมเดิมๆที่เป็นชื่อยังไม่ได้ไปปัจจุบันไม่รู้ไปใช้นามสกุลใครหรือยังไง
เดี๋ยวนะ
คุณพ่อชื่อฮีเจียง
ฮ
ฮีเจียงฮอนกฮูกสระอี
ี อืมฮีเจียง
จอเอียงอเจียง
แท้กิม
ครับ
โอเคเดี๋ยวนะพี่พี่ธานีเมื่อกี้เมย์ได้ยินประโยคนึงที่พี่ธานีบอกว่าคนที่หกเนี่ยคนเล็กสุดเนี่ยวิ่งไปหลบมันคือเหตุการณ์อะไรเหรอพี่
ครับใช่ครับ ครับผม ครับ ไม่ไม่ใช่ไอคนที่หลบคือคนที่ห้า
อ๋อคนนี้เออเออเออมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คือในวันนั้นแม่พอพ่อเสียใช่ไหมล่ะทีนี้ก็เพื่อนของพ่อมาช่วยดูแลนะฟังจากความตรงนั้นนะแต่เพื่อนของพ่ออยู่อยู่เนี่ยสะพานผ่านฟ้าลีราชไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไอ้ตรงที่ติดกับปัจจุบันนี้เป็นไอ้ธนาคารกรุงเทพสาขาผ่านฟ้าลีราชแหละ
อ่า ครับ ครับ
ตรงนั้นก็คือไปอยู่กับเพื่อนของพ่อไปทั้งหมดเลยเพราะแม่ผมไม่รู้หนังสือไงคือเขวแหละคือแบบอาจจะสับสนอะเพราะมีลูกหกคนเนี่ยไม่รู้หนังสือเพราะเดิมคุณพ่อเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่เป็นหลักสมัยก่อนเงินเดือนไม่แพงหรอกเป็นไอ้คุณพ่อผมเป็นคนจีนเนาะ
ครับ
เป็นเสมียนอยู่เยาวราชเนี่ยเงินเดือนตอนนั้นน่าจะจำความสักติดหูน่าจะพันห้าหรือทั้งครอบครัวแหละ
อืมอืมอืม
เมื่อยุคสมัยผมเจ็ดแปดขวบนั่นแหละ
ครับคุณพ่อฮีเจียงเนี่ยเป็นเป็นคนจีนที่มาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็มาลงหลักปักฐานอยู่กับคุณแม่แล้วก็มีลูกด้วยกันหกคน
ครับผม เสียชีวิตแล้ว ครับ ใช่แม่ผมเป็นคนโคราช
ครับ อ่าแม่เป็นคนโคราชโอเคคุณแม่ชื่ออะไรครับ
แต่เสียแล้วทั้งคู่เลย ครับ ทางสำเนียงอีสานก็บอกเขียวเจียวอะแต่ในทางภาษาเขียนรู้สึกเป็นเจียวนะเจียว
เจียวแต่แล้วเราไม่มีเอกสารเกี่ยวกับคุณแม่เหรอครับ
เจียว คุณแม่จริงๆแล้วมาจากโคราชตั้งอายุสิบสี่
อืมฮึ
คือเพิ่งไปได้บัตรประชาชนไปทำหลังจากลูกโตหมดแล้วอะคือคือได้ลูกหกคนแล้วเดินทางกลับไปภูมิลำเนาไปเกือบไม่ถูกเหมือนกัน
อ่าแล้วเนี่ย ใช้ชื่อนามสกุลอะไร
พี่สาวคน เอ่อแกใช้ไม้กลางไม้กลางก็เป็นได้นามสกุลของของทางทางเขาแหละไม้กลาง
เจียวไม้กลางเนาะอันนี้คือชื่อตามบัตรประชาชนของแม่เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวนะปึ๊บ
ครับผม
พ่อกับแม่เนี่ยมามาคบหากันอยู่ที่ที่ตรอกจันเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ ใช่ออกจากสะพานสองแล้วผมผมตอนเด็กผมเรียนอยู่โรงเรียนวัดไผ่เงินชนนารามแต่ไม่ได้ไปกลับไปนานแล้วถิ่นฐานที่เกิด
อ่าฮะโอเค
ครับผม
พอมีลูกด้วยกันหกคน
ครับผม หกคนครับ
อายุห่างกันเยอะไหมพี่ธานีลูกแต่ละคน
อายุน่าจะไล่ๆกันนะเพราะว่าจริงๆคนสมัยก่อนแจ้งเกิดไม่ตรงกับที่เกิดจริงนะสมัยก่อน
อืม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 
ก็จะมีไล่ๆกันก็มีพี่สาวแต่ในในบัตรตอนนี้ปัจจุบันของพี่สาวก็คือสองห้าศูนย์สี่พี่สาวจันทราแซ่กิมเนี่ย
อืม
สองห้าศูนย์สี่ก็เป็นเดือนธันวาคมแหละ
อืมอ่ะเต็มที่ก็อาจจะห่างกันปีหนึ่งสองปี
แล้วก็ชาญชัย ใช่ใช่คือคือเขาจะจะจัดลำดับอยู่ประมาณแบบติดกันอะ
โอเค อืมอืมอืมอ่า
ไล่ไล่กัน ส่วนไอ้น้องสองคนผมก็จำไม่ได้เพราะตอนนั้นผมก็ไม่ได้เก็บแต่ในในปมผมก็อยากเจอน้องนะว่าเป็นไงไม่ใช่ว่าไปอาศัยเขาอยากเห็นว่าสภาพคนมีอยู่พ่อแม่เขาก็คล้ายๆตรอมใจก่อนตายอ่ะเขาเขาจะพูดถึงน้องสองคนนี้ตลอดอยากเจออยากเจอจนกระทั่งเสียไปเมื่อหลายปีแล้วเสียตอนอายุแปดสิบห้า
อ่ะโอเคเดี๋ยวนะปึ๊บพอมีลูกหกคนตอนนั้นอ่ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนพี่อายุเท่าไหร่ที่ที่น้องคนที่สี่กับคนที่หกเนี่ยต้องต้องหายออกจากบ้านไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นพี่
ครับผม ครับผม ครับ หลังจากคุณพ่อผมอ่ะแกเป็นเสมียนที่แกสูบบุหรี่เยอะเนาะ
ครับครับ
คือแกเป็นมะเร็งที่ปอดตอนนั้นไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเทียนฟ้าน่าจะหัวลำโพงนะ
ครับ
เป็นโรงพยาบาลของคนจีนนะมูลนิธิ
ครับ
แล้วหลังจากคุณพ่อเสียปุ๊บคุณแม่ก็เคว้งแต่เพื่อนของคุณพ่อนะฟังว่าเป็นเพื่อนของคุณพ่อเนี่ยรับมาอุปการะทั้งหมดเลย
เพื่อนพ่อ
มาอยู่ตรงนั้นอะไอ้ถนนพระสุเมรุเนี่ยอาคารผ่านฟ้าลีลาศอะ
รับทั้งบ้านเลยเหรอ
ตรงข้าม
ลูกหกคนบวกแม่อีกหนึ่งเป็นเจ็ดคน
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะมาอุปการะ
ครับ หลังจากนั้นหลังจากนั้นด้วยความผมน่าจะมีความดื้อในตอนเด็กเนาะ
อ่าฮะ ค่ะเดี๋ยวนะ
ลำดับที่หก
งั้นเราข้ามเหตุการณ์นี้ไปก่อนเราไม่พาดพิงถึงใครดีกว่าโอเคเราไม่เอาเหตุการณ์เรื่องทะเลาะอ่ะเอาเป็นว่าพอได้ไปอยู่กับครอบครัวเพื่อนพ่อที่เขาอุปการะไปปุ๊บหลังจากนั้นไม่นานมีเพื่อนพ่ออีกครอบครัวหนึ่งมารับน้องเบอร์สี่น้องคนที่สี่กับน้องคนที่หกเนี่ยไปอุปการะ
ครับครับผมครับผม ครับ ใช่ครับ
ทำไมเขาถึงเลือกคนที่สี่กับคนที่หก
เหตุผลตรงนั้นไม่รู้นะจริงๆเขาจะเอาไอ้คนที่ห้าแต่คุณไอ้คนที่ห้าเขาก็มันมีเซนส์อะไรทุกอย่างมันไปหลบในรถเพราะเพื่อนพ่อเพื่อนพ่อผมมีมีมีแบบค่อนข้างมีฐานะมีกิจการอะไรเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ไอ้เขาเด็กมันมีเซนส์อะไรที่มันไปหลบไปหลบ
อืมมา
ผมก็รู้สึกว่าเขาจะมาตัวเนี่ยเขาจะไปสองคนเขาน่าจะเอาไอ้ไอ้ไอ้จะเอาไอ้คนที่ที่ที่ห้ากับคนที่หกนี่แหละแต่พอไม่ได้คนที่ห้าปุ๊บก็เลยเอาคนที่สี่ไปต่อจากผมเนี่ยปีดาปีดา
แล้วเขาเอาไปทำอะไรรู้ไหม อืมอ๋อก็เลยได้เป็นคนที่สี่กับคนที่หกไป
ครับผม ใช่ครับใช่
คนที่ห้าหลบในรถ
ครับ
อ่าโอเคแล้วเรารู้ไหมเราแม่แม่บอกไหมแม่เล่าให้ฟังไหมให้ให้จันทาให้ปีดาให้ธานีฟังไหมว่าอ่าเพื่อนพ่อจะมารับน้องปีดากับวันเพ็ญไปนะ
ในตรงนั้นรู้สึกแม่เขาจะให้ ทางกฎหมายผมฟังมานะว่าจะให้แม่เขาเซ็นรู้นะยินยอมด้วยความว่าเขาคงจะสับสนนึกว่ามันอาจจะไม่มีหลักดีคือไม่มีข้อต่อรองอ่ะมาขอด้วยความจำยอมนะวันนั้นนะผมใช้ความรู้สึกผมพูดไปนะน่าจะจำยอมมากกว่า
อ่าก็อยากไปรับอุปการะแหละเด็ก
ก็เลยให้ไป
ทำไมถึงใช้คำนั้นนะทั้งนั้นที่เขาก็จะเอามาไปอุปการะไปช่วยเพราะว่าแม่เองก็น่าจะหนักกับลูกหกคนอย่างนี้หรือเปล่าพี่
หนักหนักคือคือแม่ไม่สามารถจะดูแลลูกได้เลย
อืมอืมอืมอ่าเขาก็มาช่วยเพื่อนครอบครัวพ่ออีกครอบครัวนึงเพื่อนพ่ออีกครอบครัวหนึ่งมาช่วย
เอาไปช่วยเนี่ย ใช่สองคนก็สองครอบครัวคนละครอบครัวไปไม่ใช่เป็นไปครอบครัวเดียวกัน
อุปการะไป อ่าแยกครอบครัว
ครับผม
ครับผมแล้วหลังจากวันนั้นน่ะจำได้ไหมตอนนั้นตัวเองกี่ขวบวันที่น้องคนที่สี่กับคนที่หกเนี่ยเขามารับอุปการะไปพี่ธานีอายุเท่าไหร่
ครับ ในวันนั้นนะผม เรียนอยู่โรงเรียนวัดราชนัดดา คือผม วัดไผ่ผมไม่ได้สอบใช่ไหมผมไม่เรียนซ้ำชั้นเท่ากับผมอายุแปดขวบผมมาแปดขวบน้องก็ไล่จากผมลงไป
ครับ อืมอืมอืมเราเห็นเราเห็นวันที่เขามารับ
แปดขวบ
ขึ้นรถไปไหมแล้วเราได้คุยอะไรกับน้องไหม
เหมือนกับเห็นลางๆนะเหมือนเห็นลางๆมันมันสับสนนะ
โอเคเดี๋ยวนะ งั้นเมย์เริ่มถามตรงนี้เลยว่าวันวันนั้นน่ะตอนอายุแปดขวบเนี่ย ก็คือ
ครับ
เห็นจำภาพได้แค่ลางๆว่าว่าเพื่อนพ่อเนี่ยอีกครอบครัวหนึ่งมารับน้องน้องคนที่สี่กับคนที่หกไปแล้วเราได้พูดคุยอะไรกับเขาไหม
ใช่ใช่ ใช่ ไม่มีโอกาสเลยไม่มีโอกาสเพราะว่า รู้แต่ฟังข่าวฟังข่าวคือวันนั้นมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น
อ๋อหมายถึงว่าเรา
คือในวัยนั้นก็ไม่น่าจะเก็บรายละเอียดได้เท่าไหร่ก็เป็นเป็นอะไรที่ได้ประมาณที่คุยไปนี่แหละ
อ่าอ่าแล้ว แล้วเราได้ถามแม่ไหมพี่ว่าแบบเออแม่แล้วน้องปีดากับน้องวันเพ็ญไปอยู่ไหนอะไรเงี้ยหลังจากวันนั้นอ่ะ
คือผู้อุปการะก็ไม่ให้ติดต่อเลย คือคือในวันนั้นกับพี่สาวอะระยะหลังก็คือจะจะไปตามหาอยู่เหมือนกันหลังจากที่ออกจาก
อืม
ที่ที่บ้านบ้านของพ่อเพื่อนพ่ออะนะ
เพื่อนพ่ออ่าอ่า
แล้วมาเป็นอิสระคือผมไปอยู่โคราชเนาะเพราะว่าหลังจากมีเคสกับหลานเขาผมไปอยู่โคราช
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น อายุอายุ
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นที่ออกมาจาก
ผมผมใช่ไหม
ใช่
ตอนนั้นตอนนั้นผมก็คือ ผมออกจากไอ้โรงเรียนวัฒนดาตอนนั้นไปไปเข้าที่พิมายอยู่อำเภอพิมายแล้วแม่ผมเป็นคนพิมายผมไม่เข้าปสาม ผมไม่เข้าโรงเรียนที่พิมายปสามโรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่
ไปทั้งครอบครัวไหมคุณแม่แล้วก็พี่น้องอีก
ไป ในวันไปผมกับไอ้น้องคนไอ้ลำดับที่ห้าคือธานีกับปรีชา
เดี๋ยวนะมีแค่
ส่วนพี่สาวก็ คือยังอยู่กรุงเทพแต่ไปไป ช่วยญาติทางทางเพื่อนพ่อ ลูกของเพื่อนพ่อ ส่วนไอ้ไอ้คนที่สองต่อจากผมก็คือยังอยู่อยู่ตรงนั้นยังอยู่ตรงไอ้
อ่าฮะ ธานีกับปรีชาเนี่ย
ไอ้ไอ้
ไปอยู่ ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดกับใคร
ต่างจังหวัด ครับที่โคราชที่ไม้
ไปอยู่กับใครล่ะทีเนี้ยผู้ใหญ่เป็นใครอะคะ
ที่ไม้ อยู่กับยายครับคุณยายอยู่กับคุณยาย
อ๋อ กับยายอ่าฮะก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น
ครับ ครับ
ผ่านผ่านไปนานไหมหลังจากไปอยู่ที่พิมายอ่ะแล้วผ่านไปอีกกี่ปีถึงถึงมาคุยกับพี่จันทาเนี่ย
มันบันทึกเวลาไม่ได้รู้สึกมันแค่มันมีความทรงจำแค่นั้นเอง
โตยังอ่ะโตยัง โตยังคร่าวๆก็ได้ไม่ต้อง
แต่วันนั้นก็ยังยังวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่
ไม่ต้องเป๊ะพี่ธานีเออเมย์จะได้รู้ไทม์ไลน์ไงว่าว่าโอเคมันเป็นช่วงพี่วัยรุ่นแหละเริ่มโตมาหน่อยสักสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบเอ๊ะนึกถึงน้องอย่างเงี้ย
วัยรุ่นอยู่ไปไป ครับ รู้สึกจะทำงานแล้วทำงานแล้วผมจบมสามไม่ได้เรียนต่อทำงานแล้วก็พอเอ้ยเราก็พอมีลู่ทางแล้วเราก็ไปไปคือคุยกับพี่ยันทาเพราะว่าแม่เขาค่อนข้างจะมันมันไม่มีรายละเอียดที่ที่ให้ติดตามเลยว่าคนตัวนี้เอาไปอุปการะเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรคือแม่ไม่สามารถที่จะสื่อสารว่าน้องไปอยู่กับใครอะไรยังไงเพียงว่าบ่นหาบ่นคิดถึง
ทำงานแล้วอ่าเริ่มโตละ อ่าแล้ววันนั้นไปหาพี่จันทาเอาแบบสรุปเลยไปถามไปบอกว่าไงพี่น้องอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
ครับ ก็คือเราไปไปย้อนกลับไปที่ที่เราเคยอยู่อ่ะที่เพื่อนไอ้บ้านเพื่อนพ่อนะ
อือฮึ
ทีนี้ก็แฟนของเพื่อนพ่อก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพียงว่าไม่รู้อะไรยังไงไป
กลับไปบ้านของครอบครัวที่รับน้องเบอร์น้องหมายเอ้ยน้องคนที่สี่กับคนที่หกไปใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับใช่
ไปปะวันนั้นพี่ไปกับใครบ้างเดี๋ยวพี่เอาทีละเหตุการณ์นะพี่ธานีใจเย็นๆพี่เอาทีละเหตุการณ์คือเมย์อยากรู้วันที่พี่กลับขึ้นมากรุงเทพเนี่ยแล้วพี่ไปคุยกับพี่จันทาพี่ไปคุยอะไรกันถึงได้เริ่มที่จะไปบ้านเพื่อนพ่อไปถามหาน้องเนี่ยคุยอะไรกันก่อนหน้านั้น
ครับผม ก็มีการปรารภว่าเจ๊ผมเจ๊พี่จันพี่จันทาว่าเจ๊เจ๊
อืมอืม
เราลองใครเขามีความคิดเดียวกันนะไปลองตามหาน้องสองคนดูไหม
อืม
เจออยากได้เจออ่ะก็จะไปไปที่ที่เราเคยอยู่อ่ะก็คือที่บ้านเพื่อนพ่อก็ไปก็ไปหาซิม
อืม อืมอืม
อาซิมคือแฟนของเพื่อนพ่อ
อืมอืม
ก็ไปไปเขาก็ไม่ไม่มีข้อมูลอะไรมากกว่าเขาประมาณว่ายังปิดอยู่เพราะเขาไม่อยากให้ตามถึงตาม
อ่าไม่ต้องไปพูดถึงว่าเขาปิดไม่ปิดเขาเขาบอกอะไรบ้างวันนั้นที่พี่ได้ข้อมูลมาอ่าได้อะไรมาบ้าง
ครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย
ไม่ไม่ได้อะไรมาบ้างเลยพูดก่อนสิได้อะไรมาบ้าง
ข้อมูลไม่ไม่ไม่ได้เพิ่มนะครับไม่ได้เพิ่มเลย
อ่าอ่ะเดี๋ยวนะไม่ได้อ่ะน้องคนที่สี่เขาบอกว่าไปไหน
ครับผมครับผม ไอ้คนที่สี่ผมไม่แน่ใจว่าคนที่สี่กับที่หกเนี่ยมีคนหนึ่งอ่ะไปอยู่กับคุณหมอ
อ่าเขาบอกมาว่าไม่รู้ว่าคนที่สี่หรือคนที่หกไม่รู้ไปอยู่กับหมอหนึ่งแล้วอีกคนนึงล่ะ
อีกคนหนึ่งอยู่กับเจ้าของโรงงานไม่ทราบว่าเป็นโรงงานอะไรเหมือนกันทราบว่าเป็นเจ้าของโรงงาน
อยู่กับ อืมอ่า สรุปวันนั้นในพี่ธานีในวัยสักประมาณยี่สิบอ่ะช่วงวัยรุ่นที่ไปตามหาน้องเนี่ยได้ข่าวมาแค่ว่าคนนึงไปอยู่กับหมอคนนึงไปอยู่กับเจ้าของโรงงานเท่านั้น
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็
เป็นข้อมูลเดิมซึ่งทราบไอ้ตั้งแต่ยังเด็กอยู่ครับ
อืมอืมปึ๊บหลังจากวันนั้นก็กลับกันพอกลับก็คือไม่มีข้อมูลอะไรน้องเพิ่มเติมจากนี้อีกเลย
อะไรนะฮะ
หลังจากวันนั้นที่ได้รู้ว่าน้องคนนึงไปอยู่กับหมอคนนึงไปอยู่กับเจ้าของโรงงานแล้วก็คือจบไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ณตอนนั้นนะเอาณตอนนั้นก่อนนะอ่าไม่ต้องรีบปึ๊บแล้วกลับมากันปึ๊บทำยังไงกันต่อ
ครับ ครับ ครับผม หลังจากมันไม่ได้เรื่องเพิ่มเติมก็คือมันก็คืออยู่อยู่กันมาแบบ แบบคิดถึงน้องฮะ
อืมอืมอืม
ก็พูดกันแต่ไม่มีวิธีการที่จะไปติดตามอะไรเพราะว่ามันไม่มีไม่มีบุคคลที่จะอ้างอิงหรือบุคคลที่แบบ ไปต่อยอดได้
อ่า โอเคแล้ว
ก็จนกระทั่งมาดูอีเต้ยอีจันนี้แหละเลยมาคิดอีกทีหนึ่ง
อืมก็ผ่านไป
ก็วันก่อนโทรไปหาพี่สาวพี่สาว
ผ่าน
ผมอยากจะว่า ปรึกษาหาน้องอีกสองคนได้ไหมเขาบอกอยู่ห่างแต่ผม
อ่า
คุยกับแฟนอยู่แฟนผมก็ลองดูสิ
โอเคหลังจากวันนั้นก็ใช้ชีวิตกันมายี่สิบกว่าปีสามสิบปีจนมาได้ดูอีเต้ยก็เลยก็เลยอยากจะ
ครับ
หวนคิดอยากจะตามหาน้องอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่
งั้นแสดงว่าช่วงยี่สิบปี ย้อนหลังไปเนี่ย เราก็ไม่รู้ข้อมูลน้องเลยก็เลยไม่ได้ตามหากันไปแต่ก็ได้แต่นึกถึงคิดถึงกันแล้วเราได้พูดคุยกันในครอบครัวพี่น้องที่เหลือสี่คนไหมว่าเอ๊ะตอนนี้น้องมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมเมื่อย้อนหลังไปสักยี่สิบปีที่แล้วนะ
ครับ ใช่ จะคุยเฉพาะพี่สาวส่วนอีกสองคนเขาก็ไปไปประมาณเขาก็ก็ไอคนที่ห้าก็อยู่เหตุการณ์ไอคนที่สองก็ไม่ได้พูดถึงผมกับพี่สาวจะจะคุยกันอยู่สองคน
อืม อืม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 คุยกันว่ายังไงบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คุยประมาณว่าคิดถึงมันจะหาวิธีไปหาน้องอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่มีวิธีอะไรเพราะว่าหนึ่งหนึ่งเป็นเรื่องสถานะการงานการเงินเราด้วยแหละ
อืมอืม ครับ
ครับผม
อืม แล้วแล้วงั้นถามอย่างนี้ว่าที่พี่บอกว่าพี่จันทามีข้อมูลเยอะเขามีเยอะตรงไหนเหรอเขารู้อะไรเหรอ
ครับ น่าจะวันเดือนปีเกิด
อ๋อ
เพราะว่าเขาบันทึกมันเป็นไอ ไออะไรเขาเรียกสมุดโน้ต สมัยที่พ่อเขาเคยบันทึกไงวันเดือนปีเกิดเอง
อืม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 
แต่ แต่ในณตอนนั้นกับตอนนี้ไม่รู้ข้อมูลมัน real time กันหรือเปล่าเพราะคอมพิวเตอร์กับการเขียนมันเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าพ่อชื่อฮีเกียงแซ่กิม
อืม อืมอืม
ถ้าพูดถึงว่าถ้าคนผู้กำเนิดน่าจะเป็นมันน่าจะเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมฮีเกียงแซ่กิมเนี่ย
อืม อืม งั้นถามแบบนี้ว่าพี่จำได้ไหมว่าเอาเอาปรีดาก่อนนะตอนนี้เราคุยถึงปรีดานะปรีดาเนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะ
ครับ ปีดานี่ผู้ชายฮะ
อ่าปรีดาแซ่กิมเดี๋ยวนะแซ่กิม
ครับผู้ชาย
ผู้ชาย อ่าฮะ
รองจากผมนี่แหละ
ลักษณะเขาจำน้องตัวเองได้ไหมลักษณะตอนเด็กๆลักษณะเป็นยังไง
เออจริงๆภาพมันมีอยู่แต่แม่ไปให้อ่าญาติทางโคราชไปติด แผ่นฝาแต่ผมก็ไม่กลับไปนานแล้วผมไม่ได้กลับไปเกินยี่สิบปีแล้ว
อ๋อมีรูปถ่ายครอบครัวเหรอ
เดิมมีมีหมดอะแต่ปัจจุบันนี้ที่ผมไม่มีเลย
อืม อืมอ่ะโอเคงั้นเอาเอาภาพจำก่อนปรีดาเนี่ยลักษณะเขาเป็นยังไงตอนที่พี่ธานีจำเอาที่จำได้ไม่ต้องไม่ต้องคิดเผื่ออย่างอื่นเอาที่ตัวเองจำได้นึกออก
ปีดาผมเห็นภาพก็คือ หน้าตาหน้าตา คือคือ ละไม้ไปทางผู้หญิงหน่อย นะจากภาพตอนเด็กอะละไม้ไปทางผู้หญิง
คล้าย อ่า คล้ายผู้หญิง แล้วเขาเป็นคน
อ่า
พูดจายังไงสูงคล้ำมีไฝมีขี้แมงวันมีอะไรที่เราจำได้บ้าง
ตำหนิอื่นๆจำไม่ได้เลย
เอาจำไม่ได้เลย
ครับ ครับผม
ก็คือมันนานมากแต่ว่าถึงเราจะแปดขวบแต่มันก็จำไม่ได้ว่างั้น
ใช่
อ่ะโอเคแล้ววันเพ็ญล่ะ
วันเพ็ญก็เป็นผู้หญิงครับผู้หญิง
วันเพ็ญแทรกเดี๋ยวนะแทรกแทรกกิม
เกิด พศผมจำได้จะน่าถ้าจำไม่ผิดคือหนึ่งศูนย์สองห้าหนึ่งศูนย์
อืมสองห้าหนึ่งศูนย์แล้ววันเพ็ญมีลักษณะอะไรที่พี่จำได้ไหม
ครับ ลักษณะของวันเพ็ญจริงๆอะผมจำอะไรแทบไม่ได้หรอกแต่พี่สาวอะน่าจะ
อืมอืม
มีความละเอียดเพราะว่าเป็นพี่คนโตน่าจะจำรายละเอียดของน้องได้ดี
อ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าที่พี่ชัดเจนเลยว่าปรีดาแซ่กิมวันเพ็ญแซ่กิมเนี่ยคือชื่อจริงๆที่เขามีมีข้อมูลในระบบใช่ไหม
ครับผม ครับ ใช่ คือคือเป็นเป็นข้อมูลที่เวลาเข้าเรียนเนี่ยมันมีในระบบผมเหมือนเหมือนชื่อผมอะธานีก็มีในระบบ
อืม อ่าอ่ามีใบเกิดไหมพี่ธานีอ่ะ
ใบเกิดสูญหายไปหมดแล้ว
ก็คือแต่พี่อะมีบัตรประชาชนมีอะไรครบสิบสามหลักใช่ไหม
ครับผม ครับ
ก็คือพี่น้องพี่น้องทุกคนมีมีมีบัตรประชาชนครบทุกคนไหมพี่ธานี
ผมผม ใช่เพราะว่าเกิดในประเทศไทยสถานผดุงครรภ์ตรงตรงปากซอยอ่ะ
อืม อืมอืมขอโทษนะพี่ธานีแล้วของพี่ธานีเลขบัตรอะเลขตัวแรกอะขึ้นต้นด้วยอะไรเหรอ
ครับผม ผมไปทำบัตรที่โคราชก็สาม
เลขขึ้นต้นด้วยสามก็ก็ก็แจ้งเกิดปกติเนาะงั้นแสดงว่าพี่น้องทุกคนเนี่ยพ่อแม่เนี่ยพาไปแจ้งเกิดหมดทุกคนมีบัตรประชาชนหมด
ครับไปทำที่โคราช ครับถูกต้องถูกต้อง
โอเค โอ้ตอนนี้เราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าคิดว่าถ้ามีข้อมูลในระบบก็น่าจะไม่ยาก พี
แต่คุณ
่พี่ครับ
คุณโทรมาผมก็ดีใจเลยนะ
<chuckles>
ผมดีใจเลย
โอเคเสียนะพี่ธานีเอาอย่างนี้งั้นถามพี่ธานีเลยเอาความรู้สึกพี่นะตอนนี้นะว่า
ครับผม
ถ้ามีโอกาส น้องเต้ยกับน้องเมย์เนี่ยไปตามหาพี่ปรีดากับพี่วันเพ็ญเจออะพี่ธานีอยากฝากอะไรไปบอกเขา
คือมันก็คิดถึงอะ
อืม
คิดถึงก็ แบบเหมือนเหตุการณ์ครอบครัวอื่นอะความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงไปถึงไหน แล้วว่าอย่างเป็นเป็นแบบความต้องการของแม่ก่อนตายด้วยอยากเจอน้อง พูดตลอดอะ
หรอ พี่ธานีอ่าที่พี่ธานีบอกว่าคุณแม่เนี่ยก่อนท่านจะเสียเนี่ยท่านสั่งเสียไว้ท่านท่านท่านพูดอะไรเหรอพี่
ครับผม คือในวันที่คุณแม่เสียคุณแม่อยู่ปทุมกับพี่สาวเนาะ
ครับ
ผมก็อยู่พัทยาเนี่ย คือวันที่เสียผมผมก็ไม่ได้ไปดูตอนหมดลมหายใจสุดท้ายเป็นว่าไปงานเผา
ครับ
คือคือเขาบอกอยากเจอไอ้ไอ้ไอ้ลูกสองคนอยากเจอลูกสองคนนี้แหละเขาพูดอยู่เรื่อยๆเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะคอยแต่สุดท้ายเขาก็ตายก่อนตอนนี้ก็ตายแล้ว
อืมเขาพูดกับพี่จันทาเหรอ อื ม
ครับผม
แสดงว่าเขาก็หมั่นพูดอยู่กับ กับพี่ ๆ พี่สาว อะไรอย่างเงี้ยว่า
ใช่ใช่พี่สาวดูแลจนแบบหมดลมอ่ะคือเป็นคนดูแลเพราะน้องๆแบบไปมีครอบครัวกันหมด
พี่สาวนี่คือพี่จันทาใช่ไหม?
ใช่ใช่ครับใช่
แล้ว แล้วแล้วพี่จันทาเขา เขาเล่าว่ายังไงบ้างว่าแม่พูดถึงน้องยังไง อะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็เนื้อความคือคิดถึงน้องอยากเจอน้อง
อืม
อยากเจอลูกคือมันเป็นปมที่ว่าคนเป็นแม่น่าจะเป็นแบบความผูกพันทางทางแม่ลูกเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรแล้วพี่ธานี คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเมย์ขอคุยกันก่อนว่า ความเป็นไปได้หรือโอกาสมัน
ได้
มัน มันจะมีแนวทางไหนในการที่จะตามหาน้องนะ
ก็ดีใจนะจะมีมีเปอร์เซ็นต์นะไม่ไม่มากก็เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเพราะว่ารายการนี้ก็
ต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าพี่
ระดับ
พี่ พี่ธานี พี่ธานีเคยลองไปที่อำเภออะไรอย่างงี้ไหม ไป ไปเช็คชื่อน้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่เคยเลยเพราะเราเราไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไง
อืม อืมอ่ะ โอเค
ไม่เคยเลยขอให้มีความสุขความเจริญนะ
โอเค ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำงานกุศลแบบนี้ ครับผมครับผมสวัสดีครับคุณเมย์ครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นเรื่องของพี่ๆอยากจะตา พี่อยากจะตามหาน้องเนาะ เหตุการณ์มันเกิดย้อนกลับไปสัก ห้าสิบสอง ปีที่แล้ว ก็คือเขามีกันหกพี่น้อง หกพี่น้องเนี้ย ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้า แต่วันหนึ่งอ่ะ หัวเรือหลักเสีย ก็คือคุณพ่อเสียชีวิตนะคะ คุณแม่ก็เคว้ง เพื่อนคุณพ่อก็เลยมา มาช่วยอุปการะทั้งครอบครัวเลย ก็เท่ากับเด็กหก ผู้ใหญ่หนึ่งเป็นเจ็ดคนเนี่ยไปอยู่ แต่วันหนึ่งมีเพื่อนพ่ออีกครอบครัวหนึ่งเหมือนกัน มาขอรับอุปการะไปสองคน ตอนแรกจะรับคนที่ห้ากับคนที่หกไป แต่คนที่ห้าเนี่ยเหมือนเขาก็จังหวะหนีไปแอบที่รถ ก็เลยกลายเป็นได้คนที่สี่กับคนที่หกไป อันนี้เอาไปเลี้ยงอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ แล้วส่วนตัวพี่ธานีกับ กับน้อง อ่า กับพี่ชายอีกคนนึง หรือน้องชายเนี่ยแหละ สองคนไปอยู่กันที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดคุณยายก็คือที่พิมาย พิมายบุรีรัมย์ใช่ไหม ที่นู่นแม่แล้วก็พี่สาวคนอื่นๆก็อยู่ที่กรุงเทพ จนวันหนึ่งพอเริ่มโตเป็นหนุ่มกลับมาก็มาคุยกับพี่สาวว่า เอ๊ะ เราตามหาน้องดีไหม น้องอยู่ยังไงเป็นยังไง เพราะเขาก็ไม่เคยได้ข่าวคราว ก็เลยได้ไปถามที่ ที่ อ่า ที่บ้านของคนอุปการะ ก็ได้ข้อมูลมาแค่ว่าหนึ่งคนเนี่ยไปอยู่กับคุณหมอ อีกหนึ่งคนเนี่ยไปอยู่กับเจ้าของโรงงาน ไม่รู้คนไหนนะที่ ที่ไปอยู่ฝั่งไหนบ้าง เขาบอกเขาได้ข้อมูลมาแค่นี้ ก็พับโปรเจกต์กลับ ผ่านเวลาไปคุณแม่ป่วยหรืออะไรเงี้ย ก็มักจะพูดถึง ถึงลูกว่าอยากเจออยากเห็นลูกอะไรเงี้ย จนท่านสิ้นไปนะครับผม จนวันเนี้ยแกบอกว่าแกได้ดูรายการอีเต้ยอีจัน แกก็อยากที่จะตามหาน้อง อยากมีโอกาสได้เจอได้พูดคุยได้ถามไถ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราจะมีโอกาสเจอพี่ปรีดาแซ่กิม หรือเอ้ยกับพี่วันเพ็ญแซ่กิมไหมนะครับผมก็คิดว่าอายุน่าจะประมาณเท่าที่พี่ธานีแกจำได้เขาบอกว่าวันเพ็ญเนี่ย เป็นผู้หญิงเนาะอายุน่าจะ ถ้าจะถ้าจำไม่ผิดเขาบอกเกิด สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบ จนถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณหก ห้าสิบแปด อ่ะห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเนี่ยอะ ต้องอ่อนกว่าพี่พี่ธานีเพราะพี่ธานีปีนี้หกสิบเพิ่งเกษียณ โอเค ถ้ามีโอกาส ได้พบเจอกันเขาก็ก็อยากถามไถ่อยากพูดคุยกันเดี๋ยวเราลองมาดูว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้